ทุกท่าน วันนี้โป่งใหญ่นะครับผมภาคเช้านะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสูดก๋วยแล้วนะครับผมอันนี้คือที่จริงเนี่ยมันจะเกินมาประมาณนี้เกินมาแล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาเกินไปนู่นนะครับผม ไอ้ ก๋วยเราจะเลื่อนขึ้นไปสูงเกินนะครับผม เกินกว่าที่เราเอาไว้ด้านล่างในห้องกี่ อันนี้ก็โป่งใหญ่เลยนะครับทุกท่านก็ประมาณครึ่งเมตรนะครับผม อันนี้หัวหูนะทุกท่านแล้วก็จะแก้หัวหูแล้วก็จะเอาแพรขาวม้ามาผูกต่อตรงนี้นะครับผม ก็จะยังเหลืออยู่ประมาณสามห้องกี่นะทุกท่านก็เวลาโดยประมาณในการทอก็จะประมาณ สามถึงสี่ วันนะเพราะว่ายิ่งใกล้หัว หัวหูกที่เราจะแก้ออกเนี่ยมันจะยิ่งตีบนะทุกท่านเนาะแล้วก็จะตึงมากขึ้นเวลาเราทอก็จะใช้เวลามากขึ้นนะครับผม นะครับ นี่ครับผมก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็จะเสร็จนะครับผมถัดจากงานนี้นะครับผมก็จะเป็น ทอผ้าพื้นนะครับผมโทนสีเขียวนะครับผมเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะครับผมคำจะทำการย้อมสีแล้วก็จะได้จัดส่งให้พี่นะครับผมที่สั่งไว้ได้เลือกสีแล้วเราก็จะได้ ทำการทอในลำดับต่อไปนะเพราะว่าเราจะใช้เครือผ้าเป็นสีดำนะครับทุกท่านเพื่อที่จะช่วยขับนะครับผมช่วยขับสีสีพื้นสีผ้าพื้นผ้าพื้นนะครับผมที่เป็นโทนเขียวเนี่ยให้ยิ่งสวยงดงามยิ่งขึ้นนะครับผมมีความงดงามแล้วก็ลงตัวยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ไหมบ้านหมดเลยนะครับผมท่านท่านอันนี้ <laughs> ขี้หมีที่ยายแกะออกยายมัดนะครับผม นะครับเดี๋ยวท่านจะได้รับชมงานทออีกหลายหลายชุดอยู่นะครับ เนื้อหนาแน่นสวยงามก็จะมีขี้พองามนะครับผม ในแบบสไตล์ไหมบ้านนะครับทุกท่านนะครับผม อันนี้คือเป็นไหมน้อยไหมบ้านสาวมือทั้งหมดนะครับทุกท่านก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเฉพาะตัวแล้วก็มีความเราควบเราควบเส้นนะครับผมก็จะหนาขึ้นนะครับผม งานทอแบบโบราณนะครับทุกท่านเป็นงานทอสองตะกอแต่ว่าเรา ควบเส้นไหมนะทุกท่านทอให้พี่แบบพิเศษเลยนะครับผมหนาแน่นปึกๆเลย แบบหนาส่องไม่ซอดนะครับผม <laughs> ส่องไม่ทะลุ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะแก้ออกแล้วก็ประมาณวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่าน วันพรุ่งนี้ช่วงสายหน่อยเราก็จะทำการแก้หัวหูออกเอาไม้แก้หัวมาใส่แล้วก็ขึงด้วยเชือกสองเส้นนะครับทุกท่านเราก็จะค่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพอเวลาที่เครือหูเริ่มสั้นลงเราก็จะเอาหย่อนมาตรงหน้ากี่นะครับทุกท่านเพื่อที่จะให้มันสั้นเข้ามานะครับผม ก็ทอไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็เอาตัวอย่างผ้ามัดหมี่มาให้คุณยายมีดูด้วยนะครับผมกำลังแบบสร้างแรงแรงจูงใจให้ยายมัดลายหมี่โบราณที่เรานำมานะครับถ้ามันจะอบมันจะมีอยู่สามสีนะครับผม นะครับยี่สิบห้าลำนะครับผมลายสวยเป็นลายโบราณดั้งเดิมเลยนะครับผมแทนการมัดลายดอกแก้วที่คุณยายขอมาจากยายๆในหมู่บ้าน ซึ่งคำว่ามันไม่สวยนะครับผม นะครับทุกท่านแล้วก็จะเอาแพรขาวม้ามาเพื่อที่จะมามัดหัวตรงนี้นะครับท่านแล้วก็หย่อนลงไปเพราะว่าเราจะต้องม้วน ม้วนผ้านะครับผมที่เราทอได้นี่เก็บในไม้คำฟั่นนะครับผมนี่ไม้คำพั่นนะครับผมหรือว่าไม้ม้วนหูกนะครับผม แล้วก็จะหย่อนนะครับผมหย่อนไปจนสุด แพรขาวม้าก็คือหนึ่งช่วงวานะครับผมก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองเมตรนะครับผมทีนี้พอหัวหูกเริ่มตกลงมาบริเวณกลางกี่นะครับผมประมาณนี้นะครับเราก็จะทำการแก้หัวโดยใช้ไม้ไม้แก้หัวหูกนะทุกท่านมา ผูกเหมือนที่เราเคยนำเสนอไปแล้วก็ใช้เชือกตัวนี้นะครับทุกท่านพันสองข้างนะครับผมขึงนะครับผมทอไปจนเสร็จนะครับผม แล้วก็เสร็จจนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะครับผม ให้เหลือสั้นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหลือไว้ สำหรับที่จะสืบต่อไปนะครับทุกท่านนะครับผม เหมือนที่เราเคยนำเสนอนะครับผม แล้วเราก็จะหยุดนะครับ